น้ำค่ะคุณเดีย เฮ้ย นี่คุณทำบ้าอะไรเนี่ย
แต่เนื้อต้องตัวหน่อยจะเป็นอะไรไป อีกอย่าง แต่งตัวมาสวยสักขนาดนี้ ก็กะจะมายั่วผมไม่ใช่เหรอ
บอสเมย์
คุณเองเหรอที่เป็นเจ้าของบริษัทอะ
ใช่ค่ะ ฉันนี่แหละเป็นเจ้าของบริษัทนี้ แล้วคุณเป็นใครมาจากไหนไม่ทราบคะ
<laughs> ผมเป็นใครไม่สำคัญหรอก ที่สำคัญก็คือพี่สาวเป็นใครมากกว่า
พี่สาวของคุณ แล้วพี่สาวของคุณคือใคร ถ้าคุณไม่บอกแล้วฉันจะรู้ไหมเนี่ย
คุณสุภาวดี พี่สาวผมเอง สัญญาในวันนี้ เขาเป็นคนมอบอำนาจให้ผมมาเซ็น จะเซ็นหรือไม่เซ็น ก็ขึ้นอยู่ผมคนเดียวเท่านั้น
คุณอัน เดี๋ยวคุณออกไปทำงานก่อนเถอะ ทางนี้เดี๋ยวฉันจัดการเอง
ได้ค่ะบอส
สุดท้าย เจ้านายก็ต้องออกหน้าเอง คุณคงเจอเหตุการณ์แบบนี้มาเยอะสินะ ถึงรู้ว่าผมต้องการอะไร ไม่เหมือนกับเด็กบางคน ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ทำไม คุณคิดว่าคุณใหญ่มากอย่างนั้นเหรอ แล้วคุณคิดว่าฉันจะให้อะไรคุณ
นี่แกพูดแบบนี้หมายความว่ายังไง แกไม่อยากร่วมงานกับบริษัทเราแล้วเหรอ
ร่วมงานอย่างนั้นเหรอ คนที่ฉันจะเลือกมาร่วมงานด้วยเนี่ย เขาต้องมีการศึกษาค่ะ ไม่ใช่ทำตัวถ่อยไปวันๆ แล้วคนอย่างคุณเนี่ย ฉันคงไม่ต้องพิจารณาแล้วล่ะ อีกอย่างนะคะ คุณแน่ใจได้ยังไง ว่าบริษัทของเราต้องการร่วมงานกับบริษัทของคุณ แต่ไม่ใช่บริษัทของคุณที่ต้องการร่วมงานกับบริษัทของเรา
ผมขอเตือนคุณไว้เลยนะ คุณก็รู้ว่าพี่สาวผมเป็นคนยังไง คุณลองคิดทบทวนดี
พี่สาวคุณอย่างนั้นเหรอ ถ้างั้นคุณก็โทรหาพี่สาวคุณตอนนี้เลย แล้วก็บอกกับเขาไปว่า ทางบริษัทของเราต้องการยกเลิกการเซ็นสัญญาในวันนี้
ๆเออ อย่าเลยครับคุณ มันก็แค่เรื่องเล็กน้อยอ่ะ ผมว่าไม่ต้องไปรบกวนพี่สาวผมหรอก
จะโทรหรือไม่โทร
โทรครับ โทร เดี๋ยวผมไปโทรให้ตอนนี้เลย
สวัสดีค่ะคุณเมย์ ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะคะ ที่น้องชายของฉันไปทำเรื่องน่าอับอายแบบนั้นที่บริษัทของคุณ น้องชายของฉันก็ได้ขอโทษพนักงานของคุณไปแล้ว ฉันก็แค่อยากให้โอกาสเขาฝึกฝนตัวเอง คุณเมย์ให้โอกาสเขาหน่อยนะคะ
ฉันขอแนะนำคุณหน่อยนะคะ ต่อไปเนี่ยจะให้ใครมาทำงาน ก็ดูให้มันดีๆหน่อย ถ้าคุณยังอยากร่วมงานกับฉันต่อไป อย่าให้ฉันเจอหน้าคนอย่างเขาอีก
คุณเมย์สบายใจได้เลยค่ะ ถ้าเขากลับมา ฉันจะไล่เขาออกจากบริษัทเลยค่ะ
เออ คุณเมย์ครับ ผมขอโทษจริงๆนะครับ
คุณเป็นใครเนี่ย
เออผม
คุณกลับไปเถอะ
คุณเมย์นี่ คุณไม่รักษาคำพูดนี่
รักษาคำพูดอย่างนั้นเหรอ ที่นี่มันบริษัทของฉัน ฉันจะพูดอะไร มันก็เป็นเรื่องของฉัน ฉันจะรักษาคำพูด หรือว่าไม่รักษาคำพูด มันก็เป็นเรื่องของฉัน ส่วนแก ออกไปจากบริษัทของฉันเดี๋ยวนี้
คุณเมย์
ออกไป
นี่ของของแก ฉันเก็บไปให้หมดแล้ว
นี่หมายความว่าไงพี่แนน
หมายความว่ายังไงอย่างนั้นหรอ แกเกือบทำบริษัทของฉันพังแล้วรู้ไหม
พี่แนน
เก็บของของแกแล้วออกไปจากบริษัทฉันได้แล้ว บริษัทของฉันไม่ต้องการคนอย่างแก
พี่แนน
ไปออกไปได้แล้ว หรือจะให้รปภลากตัวแกออกไป